อ่านกูให้ทายวันนี้กูเป็นใคร กูเป็นใคร
ดูทรงแล้วน่าจะเป็น
อีดักทังตะตึตึตะตึตึตึตะตึตึอะดุกทังค่ะ ค่ะมาพบกับช่อง Madam ming ค่ะวันนี้ Madam ming แต่งลุคพิมรี่พายอย่าว่าแต่งเลียนแบบเลยเรียกว่าชื่นชมอยากแบบชอบทั้งทรงผมชอบทั้งไอเดียการขายของนะคะคุณป้าเป็นคนหนึ่งที่ชอบพิมรี่พายมากๆเก่งชื่นชมเพลงใหม่ก็คือดังมากๆชอบแล้วชื่นชมก็เลยแบบอยากจะลองแต่งหน้าแนวพิมรี่พายอันนี้ขนตาออกนะคุณป้าเจ็บลูกคุณป้าเจ็บเดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าโทนแต่งหน้าโทนพิมรี่พายพิมรี่พายเป็นคนแต่งหน้าหลายโทนมากแต่คุณแม่เลียนแบบโทนอมส้มเพราะว่าน่าจะรอดโทนเดียว
เริ่มต้นนะคะ คุณแม่ใช้ตัวนี้เลยค่ะ แบรนด์ของเกาหลีค่ะ ปรับหน้าก่อนแม่ค่ะตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าแม่ไม่ใช่คนหน้าใส แม่ก็ต้องลองด้วย base ตัวนี้ก่อนนะจ๊ะ เป็นของ Pro U ค่ะของเกาหลีนั่นเองจ้ะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะใช้ตัวนี้เลยช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ ของโซลานั่นเอง อันนี้ใช้ดี 59 บาท เลิศว่ะแก ซองหนึ่งใช้นานมากคุณแม่ชอบอะไรถูกและดี เป็นเรื่องที่คุณแม่พึงพอใจอย่างยิ่ง และตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นคอนซีลเลอร์แห่งปีที่คุณแม่โหวตเลยว่าชอบมากปิดฝ้าคุณแม่ได้ดีของ Q Press นั่นเอง เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะปิดด้วยแป้งของ ลืมชื่อว่ะเฮ้ยลืมชื่อของคุณป้อมวินิตของคุณป้อมวินิตแป้งรันนั่นเอง เสร็จแล้วคุณแม่จะปัดแก้มด้วยโทนน้ำตาลอมส้มค่ะ จะส้มเหมือนคนพิมรี่พายก็จะยากนิดนึงเพราะคุณแม่แก่แล้วก็เลยออกน้ำตาลโทนส้มพูดง่ายๆว่าไม่มีอ่ะสีเขาอะ <laughs> เสร็จแล้วก็ไล่ดังจ้าพิมรี่พายก็แบบดังโด่งมากๆจ้ะโอ้บุญมาบาปนะชอบชื่นชม ชอบมากๆเลยวิธีการขายของดูเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็ตัวนี้ค่ะ shading ค่ะคุณแม่ใช้เหมือนเดิมค่ะที่เหลือๆนะคะของมิทีนเหลืออยู่แค่นั้นละหมดละไม่มีตังค์ซื้อ <coughs> ตัวต่อไปจ้ะใช้ที่ทาตาค่ะสีน้ำตาลอมส้มค่ะสีเดียวไปเลยทั้งเปลือกตาแบบนี้แล้วก็ลง shimmer ด้วยสีทองตรงกลางตานิดนึงดัดขนตาพิมรี่พายค่อนข้างจะตาโตแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะคุณแม่ขอยกเว้นถามว่าทำไมไม่ใส่ให้เหมือนพิมรี่พาย <laughs> ไม่มีตอนที่ช่วงไวรัสออกไปหาซื้ออะไรไม่ได้นะคะแล้วก็ปัดมัสคาร่าเยอะๆนิดนึงเพราะพิมรี่พายตาค่อนข้างโตถามว่าคุณแม่ไม่พูดไม่ชัดเลยคะปากร้อนในค่ะลูกปากร้อนในปากบวมเลยก็พูดได้ไม่ชัดนะคะเสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะจะเขียนคิ้วด้วยเป็นสีออกดำเข้มๆน้ำตาลเข้มออกโทนดำเลยก็ปัดมัสคาร่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพิมรี่พายค่อนข้างมีคิ้วที่ดำให้มันตั้งนิดนึงตั้งได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเอาโทนที่ใกล้เคียงจะเหมือนเลยมันก็ไม่ใช่เพราะแม่ไม่ได้แต่งเหมือนแต่แม่แค่ชอบแนวทางการแต่งตัวแล้วก็ทำผมก็อยากเหมือนนิดๆอย่างนี้นะแล้วส่วนต่อไปก็ไฮไลท์เพราะว่าในรูปแบบพิมรี่พายจะไฮไลท์แบบหน้าพุ่งมากติดขนตาค่ะพิมรี่พายตาโต แม่ก็ติดไม่ค่อยไหวนะคนแก่ติดขนตารู้สึกมันแบบโอ้ยไม่ไหวเปลือกตาดิฉันเหี่ยวส่วนปากคุณแม่ต้องวาดเกินขอบปากเพราะพิมรี่พายเป็นคนที่ปากอิ่มสวยงามปากรับทรัพย์มากฉันรักนางค่ะชอบจริงๆค่ะ และนี่จ้ะอุ้ยตายแล้วตัวแล้วพิมรี่พายตอนแก่จ้าเด็กๆ
แม้ว่าแบบเฮ้ยจะเป็นพิมรี่พายตอนแก่ก็ได้อยู่นะ
คือเราได้หมดอ่ะทำอะไรเราได้ไงเรามีคอนเซ็ปต์ชัดเจนอะไรเงี้ย
ได้อยู่นะ อยากเป็นอะไรเราก็เป็นแค่นั้นเองนี่ใครเนี่ย
วันๆอย่าไปคิดเหมือนเดิม
อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรดาสุดท้าย
ไม่พี่ลมพร
ฉันน่ะตะมือขึ้นฟ้าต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 ามาจาน้ำดอกดอกมานี่นั่นไม่เจฟ้าดาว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 เจ้าโซน้ำมาหน้าน้ำมันยาจาจาป้าจาจาบางง่ายจ้า จำเนื้อไม่ได้แล้วป้าแก่แล้วลูกเอ้ยรักนะจ๊ะคุณพิมรี่พาย